สวัสดีครับคุณวาคุณสุชัยและผู้ชมครับผม
ครับสวัสดีครับ
เหมือนกับจะ ตลาดจะไม่ค่อยตอบรับในทิศทางค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยเป็นลักษณะของการอ่อนตัว
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นในที่ฮ่องกงในญี่ปุ่นนะครับหรือในโจจีนเองนะครับแล้วก็ใกล้เคียงทั้งหมดนะ Straits Times สิงคโปร์เหล่านี้อ่อนตัวอันเกิดขึ้นจากตัวทางสหรัฐอเมริกาข่าวอเมริกาข่าวยุโรปนะเป็นลักษณะอ่อนตัว ใช้กลยุทธ์อย่างเดียวครับถอยรับสิ่งที่ดีในแง่ปัจจัยบวกเนี่ยเป็นการประกาศรายชื่อสส
อืม
ที่ประกาศออกมานะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าปัจจัยตัวนี้จะเป็นปัจจัยที่สามารถจะทำให้ตลาดผลัก
อืม
ตลาดกลับในทิศทางที่ขึ้นได้เพราะฉะนั้นลองดูจุดรับดีฮะว่า SET Index เนี่ยที่ระดับ 1550 ยาวอยู่ไหมนะครับเพราะเราปิดไปอยู่ที่ระดับ 156 150 เราอยู่ไหม 1540 1520 มี 3 ระดับ ถ้า 1540 เราไม่อยู่ 150 และ 1540 เราไม่อยู่เนี่ยนั่นหมายความว่าสถานการณ์ของตลาดจะเพี้ยนลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็จะหลุดระดับ
ครับ
1520 ลงไปเนี่ยน่ากลัวนะแต่ผมไม่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นอย่างนั้นนะผมคิดว่าการอ่อนตัวมีนะครับวันนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี้นั่งทำหุ้นยั่งยืน
อืม อืม อืม
หุ้นยั่งยืนในตลาดหุ้นไทย150กว่าตัวเนี่ยเทรนในทิศทางของตลาดดูดีขึ้นนะครับโอเคครับวันนี้เอาทาง ASL หุ้น
ครับ
KBank มา KBank นั้นจุดรับที่สำคัญของ KBank เนี่ยอยู่ที่ระดับ 125 บาทนะครับในแง่จุดรับเป็นลักษณะการแกว่งครับยังไปไหนไม่ได้ใครที่เล่น KBank อยู่เนี่ย
อืม
ต้องเข้าใจอย่างว่าซื้อแล้วออกด้านข้างนะครับในแง่ของตัว
อืม
KBank จะออกด้านข้างจุดต้านตัวบนเนี่ยมีอยู่2จุดครับ135 บาทอีกตัว140 บาทยังไม่สามารถผ่านได้หุ้นตัวนี้ถ้าผ่าน140 บาทขึ้นไปถือว่าเป็นทิศทาง ขาขึ้นนะครับตัวที่2ครับเป็นหุ้นบ้านปู ราคา พลังงานโลกนะครับในแง่ของตัวถ่านหินเนี่ยเริ่มมีการขยับนะครับในขณะที่จีนเนี่ยมองว่าจีนจะมีการนำเข้าเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้จุดรับที่สำคัญยืนอยู่ที่ 8.40 บาทแต่ให้ระมัดระวังฮะฤดูนี้ไม่ใช่เป็นฤดูของการซื้อถ่านหินแต่การเก็งกำไรขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้ มีลักษณะแนวต้านที่ระดับ11 บาทนะ10 บาทถึง11 บาทเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ11 บาทเนี่ยแข็งแรงมากเลยโอกาสผ่าน11 บาทผมมองยากมาก
อืม
ตัวต่อมาคือ BTS ครับลักษณะแกว่งออกด้านข้างจากข่าวที่คุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรถไฟฟ้าที่เดินสายเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยจุดรับที่สำคัญของตัว BTS เนี่ยที่ระดับ7บาท50 สตางค์เป็นจุดรับที่สำคัญ ต่ำลงมาไม่น่าต่ำกว่า7บาทนะครับไม่น่าต่ำกว่า7บาทถ้าต่ำกว่า7บาทแสดงว่ามีการผิดเพี้ยนในแง่ของ การลงทุนนะครับต้องตัดขาดทุนเลยนะครับแนวต้านเนี่ยนะครับอยู่ในระดับ8บาทเคยตัวเลขเคยทำสูงสุดเกินกว่า8บาทนะครับไป9บาท9บาท50 10บาทนะครับตัวต่อมานั้นเป็นหุ้นของ SCGP มีคนถามหุ้นตัวนี้มาเยอะนะครับงาน research ก็ออกมาบ่อยแต่สังเกตว่า SCGP เนี่ยไม่ค่อยไปไหนครับ
อืม
ออกด้านข้างนะครับออกไปลักษณะของการออกด้านข้างจุดรับที่สำคัญนั้นอยู่ที่ระดับ40บาทถึง42บาทจุดต้านตัวบนเนี่ยแนวต้านที่ขอประทานโทษครับจุดรับอยู่ที่37บาทจุดต้านอยู่42บาทถึง45บาทยังเป็นจุดต้านที่แข็งแรงตัวสุดท้ายเป็น OR นะครับ OR เนี่ย สายสัญญาณเริ่มมีลักษณะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับจุดตายของ OR เนี่ยจะยืนอยู่ที่ระดับราคา22บาท50สตางค์บางมากที่สุด23บาทครับเป็นลักษณะการแกว่งครับเมื่อคืนนี้ดูหุ้นหลายๆตัวในกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยพบได้หนึ่งว่ากลุ่มอุตสาหกรรมในแง่ของหมวดอาหารยังเป็นในทิศทางค่อนข้างดีขึ้นนะครับเพราะนั้นลองจับตาดูครับหมวดโรงพยาบาลเริ่มมีการขยับเริ่มมีวอลลุ่มขึ้นมาหลายๆตัวนะครับหุ้นเก่าๆไม่ว่าจะเป็นพระราม9 หุ้น
อืม
EKS หุ้นบำรุงราษฎร์หุ้นตัว BDMS ยังเป็นตัวเด่นของตัวโรงพยาบาลอยู่ครับผมครับทั้งสองท่านครับ
อืม ครับครับพี่สุเชษฐ์กลับมาที่ประเด็นเรื่องของความชัดเจนการเมืองเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้นะครับในเชิงของการเก็งกำไรในกลุ่มที่จะล้อไปกับการเมืองช่วงนี้มีกลุ่มไหนบ้างฮะที่พอจะเล่นได้บ้างหรือเปล่า
ครับ มัน มีภาพอันหนึ่งที่เป็นจุดเสียก่อน
ครับ
ไอ้การขึ้นค่าแรงงาน
อืม
เมื่อวานก่อนเนี่ยเพิ่งไปหาลูกค้าแถว
อืม
สมุทรสาครมาเขาบอกว่าเขาจะลำบากมากนะถ้าค่าแรงงานขึ้นไปตามเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องจักร
ครับ อืม อืม
เอาเครื่องจักรมาทดแทน แรงงานคนและการที่เอาเครื่องจักรมาทดแทนแรงงานคนก็กลัวคนจะลาออกต้องค่อยๆทำอันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญของในอุตสาหกรรมนี้
อืมครับ อืมอืม
นะในสมุทรสาครเนี่ย หรือเกี่ยวข้องกับอาหารทะเลเนี่ยนะครับเพราะนั้นกลุ่มอาหารทะเลทั้งหมดเนี่ยให้ระมัดระวังอันแรกนั่นคือระมัดระวังคือค่าแรงงานเนี่ยกระทบกับกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นภาพใหญ่ๆไม่ว่ารับเหมาก่อสร้าง
อืม
นะครับหรือตัวบ้านพร้อมที่ดินเพราะต้องใช้แรงงานค่อนข้างเยอะเนี่ยพอแรงงานขึ้นเนี่ยลำบากอันนี้คงจะต้องดูว่าพอเข้ามาแล้วนโยบายเป็นอย่างไร
อืม
กลุ่มที่จะได้รับผลพวงที่ในทิศทางอันหนึ่งก็คือกลุ่มของเมื่อกี้นี้เราเห็นข่าววันนี้เช้านี้เนี่ยของตัวข่าวหุ้นคงพูดถึงในแง่ของแบงค์
อืม
นะฮะแบงค์กลุ่มอุตสาหกรรมแบงค์จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมันจะแกว่งตัวมากนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตอาการของหุ้นแบงค์จะเป็นลักษณะของการยืนนะครับมากกว่านะครับกลุ่มอุตสาหกรรมที่รอบนี้
ครับ อืม อืม
ภาพที่เห็นจากตัวเมื่อคืนนี้นั่งทำกราฟเนี่ยนะครับจะเห็นภาพที่มีการขับเคลื่อนในกลุ่มของหมวดในแง่ของการท่องเที่ยวค่อนข้างดีแต่คงอยู่ในหมวดของไอ้ตอนนี้นะยังเป็นลักษณะอยู่หน้าฝนอยู่
อือฮึ อืม
ระมัดระวังอย่างเดียวฮะตอนนี้ระมัดระวังอย่างเดียวก่อนนะครับดูภาพให้ชัดเจนถึงสิ้นเดือนว่าเอ๊ะภาพของตลาดจะนิ่งอยู่ขนาดไหนครับผมว่าสถานการณ์ที่จีน
อืม
สถานการณ์ที่ พาเวลคงเป็นแค่ข่าวเข้ามากระทบในระยะสั้นๆเพราะนั้นหาจุดรับเอา
อืม
ดูให้ดีฮะท่านหลุดต่ำกว่า
ครับ
20น่ากลัวครับผมครับเรียนได้แค่นี้ครับผม
อืมนะครับ